สวัสดีครับ อยู่กับผมเสกสรรอาสายศนะครับ กับสวนองุ่นวรสุธานะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูวิธีการ ตัดแต่งลูกองุ่นนะครับ ซอยลูกองุ่นนะครับ เพื่อจะให้ได้องุ่นที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงนะครับ แล้วเราก็จะทำการขยายลูกนะครับ ขยายลูกเพื่อให้ ได้ลูกที่สมบูรณ์ นะครับ ของพันธุ์องุ่นไซมัสแคทนะครับ วันนี้เรามาดูพันธุ์องุ่นไซมัสแคทนะครับ หลังจากที่เราสำรวจไปในครั้งที่แล้วนะครับ ว่าองุ่นของเราติดลูกหรือไม่นะครับ วันนี้เรามาดูว่า หลังจากที่องุ่นม้วนงอไปติดลูกแล้วม้วนงอไป เราจะต้องมาตัดแต่งช่อนะครับ ตัดแต่งช่อตัดแต่งลูกนะครับ ให้เขามี คุณภาพ นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงบ้างนะครับ ตามมาครับก่อนอื่นมาดูสารขยายลูกนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ อันนี้เป็น อุปกรณ์แล้วก็สารที่เราจะใช้นะครับอุปกรณ์อันแรกนะครับนี่นะครับ ก็คือกรรไกรนะครับกรรไกร อันที่สองก็เป็นสาร จิบเบอเรลินที่เราผสมไว้ในครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้สำหรับองุ่นพันธุ์ไซมัสแคทนะครับ เราจะใช้ GA3 หรือจิบเบอเรลิน1 cc นะครับ บวกกับ CCPU 5 cc นะครับ อันนี้สำหรับ องุ่นพันธุ์ไซมัสแคทนะครับ ต่อน้ำ1ลิตรนะครับ แต่ถ้าเป็นพันธุ์สายพันธุ์อื่นก็ต้องใช้ส่วนผสมอื่นนะครับ อย่างเช่นที่สวนนะครับ ถ้าเป็นพันธุ์แบ็กโอปอนะครับแบ็กโอปอเราจะใช้ที่ จิบเบอเรลิน1 cc นะครับ C บวก CCPU อีก2 cc นะครับ ต่อน้ำ1ลิตรนะครับ แต่ถ้าหากเป็นสายพันธุ์ Beauty Seedless นะครับ Beauty Seedless ที่สวนเราจะใช้GA3 หรือจิบเบอเรลิน1 cc นะครับ บวกกับ CPU แค่ 0.5 cc นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นหากเป็นพันธุ์Beauty Seedless นะครับ หากใช้ CCPU ใช้ CPPU เยอะเกินไปจะทำให้ก้านมันใหญ่เกินนะครับ ก้านมันจะใหญ่เกินนะครับ แล้วก็มีฟอกกี้นะครับ มีฟอกกี้นะครับมันจะมีฟอกกี้อยู่ในการพ่นนะครับ ฉีดพ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทำยังไงกันบ้างนะครับ ตามมาครับ เรามาดูในช่อที่สมบูรณ์ก่อนนะครับ ในช่อที่สมบูรณ์เนี่ยพันธุ์องุ่นไซมัสแคทนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าใน ทฤษฎีนะครับ ตามทฤษฎีแล้วเขาจะ ตัด ต้นๆนะครับ ตัด ตัดช่อองุ่นด้านต้นๆตรงนี้นะครับนะครับ อันนี้เราจะตัดออกนะครับ ตัดต้นๆออก แล้วเหลือไว้สักประมาณ เหลือช่อไว้สักประมาณ1 คืบนะครับ1 คืบ ตัดด้านต้นออกแล้วก็ จะทิ้งนะครับ ถ้าตามที่เขาทำกันจริงๆนะครับ เขาจะทิ้งช่วงปลายตรงนี้ไว้นะครับ ทิ้งช่วงปลายแล้วก็ตัดต้นนี้ทิ้งนะครับเอาต้นทิ้งเหลือปลายองุ่น แต่ที่สวนเราจะไม่ทำเช่นนั้นนะครับ ที่สวนเนี่ยเพราะว่าถ้าหากทำ ตามทฤษฎีที่เขาทำแบบองุ่นคุณภาพนะครับ เขาจะเหลือปลายตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ บริหารจัดการปลายตรงนี้นะครับ ให้องุ่นมันไม่เยอะนะครับ แต่ว่าในสวนของเรานี่เราไม่ได้เน้น องุ่นพันธุ์ไซมัสแคทที่เป็นคุณภาพขนาดนั้นนะครับ เราเน้นที่ผลผลิตจำนวนผลผลิต มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ตัดเหมือนตามทฤษฎีในการปลูกองุ่นของพันธุ์ไซมัสแคทนะครับไซมัสแคทนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะตัดตรงปลายออกหนึ่งก้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงโคนนี้นะฮะตรงโคนกิ่งนี้ออกหนึ่งก้านนะครับ แล้วก็ ปลายกิ่งนะครับ ปลายกิ่งตรงนี้นะครับ ผมก็จะตัดออก นิดนึงนะครับ อันนี้ก็ตัดออกไปนิดนึงนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะดูว่ามันแน่นเกินไปหรือเปล่านะครับ ถ้าหากมันไม่แน่นเกินไปแล้วก็จะปล่อยนะครับ แต่พวกนี้เราก็ต้องตัดแต่งออกให้หมดนะครับเนี่ยครับ ไอ้ลูกเล็กๆพวกนี้ต้องตัดแต่งออกให้หมดให้เราจะเหลือให้ไม่หนึ่งก้านจะเหลือแค่ประมาณ หนึ่งลูกสองลูกนะครับหนึ่งก้านดอกหนึ่งก้านดอกตรงนี้ครับอย่างนี้ครับหนึ่งก้านดอกตรงนี้ครับอันนี้ก็จะทิ้งไว้ประมาณแค่2ลูก นะครับ เพื่อไม่ให้องุ่นแน่นเกินไป นะครับ อันนี้เราก็จะต้องมาตัดแต่งออกนะครับ ลูกที่มันไม่ติดลูกที่มันก็จะต้องออกให้หมดนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาตัดแต่งนะครับ เพื่อให้องุ่นของเราได้ช่อที่สวยงาม นะครับ ได้ผลผลิตที่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ส่วนช่อที่มันม้วนงอนะครับ เราก็ต้องมาดูหน้างานอีกทีว่าจะต้องตัดแต่งยังไงนะครับ เดี๋ยวผมดูช่อที่ม้วนงอก่อน เพราะวันก่อนเจอช่อที่ม้วนงออยู่หลายช่อเหมือนกันนี่นะครับ อันนี้ครับช่อที่ม้วนงอ ช่อที่ม้วนงอนี้เราก็ต้องดูหน้างานแล้วนะครับอันนี้ครับเพราะเราไม่สามารถที่จะดูได้ว่าจะต้องตัดแต่งยังไงบ้าง ก็คงจะดูปริมาณลูกแทนนะครับ ม้วนงอแบบนี้นะครับ ปริมาณลูกแทนนะครับ ไอ้ช่อหนึ่งแล้วก็ควรจะให้มันมี ลูกที่มันติดออกมาไม่เยอะเนี่ยตัดออกให้หมดนะครับ ที่มันไม่ติดแล้วก็ ที่มัน เป็นลูกเล็กๆที่มันออกมาเยอะเกินไปแล้วก็ต้องตัดแต่งออกนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า2ช่อนี้ผมตัดแต่งยังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดแต่งนิดหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับ ที่ผมตัดแต่งไป นะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ที่ผมตัดแต่งไป ด้านปลายของมันนะครับ ปลายของ นะครับเดี๋ยวให้โฟกัสนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ ปลายของช่อดอกของเรานะครับ เราก็จะทิ้งไว้แค่ประมาณ 1 ลูกนะครับ ประมาณ 1 ลูกต่อ 1 ก้านนะครับ1ก้านช่อนะครับ1ลูกถึง2ลูก1ก้านช่อนะครับ1ลูกถึง2ลูกนะครับโคนก็จะสามารถทิ้งไว้ประมาณ3ถึง4ลูกได้นะครับเห็นไหมครับโคนมันนะครับอันนี้นะฮะอันนี้คนอยู่ที่โคนเราจะทิ้งไว้ประมาณ3ถึง4ลูกได้นะครับ ภาพรวมออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับตัดตรงโคนออก1ก้านนะครับตัดตรงโคนสุดออกประมาณ1ก้าน2ก้านนะครับแล้วแต่เราจะดูขนาดให้มันได้ประมาณ1คืบนะครับอันนี้ นะครับก้านช่อของเราประมาณ1คืบนะครับ ก้านช่อของเรานะครับตรงปลายก็ทิ้งไว้1ลูกนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาซอยอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ซอยรอบแรกอาจจะทิ้งไว้สัก2ลูกก่อนนะครับซอยรอบแรกทิ้งไว้2ลูกแต่ว่าพอได้ระยะหนึ่งที่เขา มี การเจริญเติบโตขึ้นมาอีกระยะหนึ่งเท่ากับ หัวไม้ขีดแต่ตอนนี้หัวไม้ขีดนะครับเท่ากับหัวแม่มือนะครับหรือปลายนิ้วก้อยนะครับเราก็มาซอยรอบที่2อีกลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ครับอันนี้คือช่อที่สวยงามจะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนมาดูช่อที่เป็น หงิกงอนะครับผมก็จะซอยไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเนี่ยฮะ ก็เอาเก็บรายละเอียดที่มันไม่ดีออกนะครับก้านหนึ่งก้านก็จะทิ้งไว้ประมาณ2ลูกก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาซอยซ้ำรอบที่2อีกรอบหนึ่งก็ให้ระยะเป็นประมาณนี้ครับระยะห่างเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการฉีดพ่นด้วย จิบเบอรีนเพื่อขยายลูกนะครับ เอาจิบเบอรีนมาขยายลูกก่อนนะครับ มาแล้วนะครับนี่นะครับสาร เขย่านิดนึงนะครับสารจิบเบอรีนที่เราจะใช้สำหรับขยายลูกนะครับก็ฉีดพ่นไปตามปกตินะครับ ครับฉีดพ่นไปตามปกติ แต่อย่าลืมนะครับหลังจากที่เราฉีดพ่นไปแล้วเราต้องทำการเคาะนิดนึงนะครับเคาะเพื่อให้ สารจิบเบอรีนไม่กระจุกตัวนะครับเพราะว่าถ้ากระจุกตัวนี้จะทำให้ ได้รับสารจิบเบอรีนเยอะเกินไปนะครับหรือว่าจะทำให้ก้านของมันโตเกินนะครับโตเกินเพราะว่ามีการกระจุกตัวของสารจิบเบอรีนที่เราใช้ในการขยายลูกนะครับ นี่เหมือนกันนะครับอันนี้นะครับ ฉีดพ่นไป ให้ทั่วครับให้ทั่ว นี่ครับประมาณนี้ครับทั่วแล้วเราก็เขย่านิดนึงนะครับ ทำการเคาะหรือเขย่านิดนึงเพื่อให้สารจิบเบอรินของเราไม่กระจุกตัวนะครับอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เรียบร้อยครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำเครื่องหมาย อีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เราขยายลูกเราจะทำเครื่องหมายโดยใช้แม็ก นะครับทำเครื่องหมายอีกรอบหนึ่ง ในช่อแรกนะครับเราจะทำเครื่องหมายนะครับโดยใช้แม็กนะครับผมก็จะแม็ก เนี่ยนะครับก็จะมีลูกแม็กเป็นลูกแม็กที่2นะครับเนี่ยครับ ลูกแม็กเป็นลูกแม็กที่2ทำเครื่องหมายไว้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้เราทำการ แม็กไว้ก่อนนะฮะ แม็กไว้ก่อน ปั๊บ นะครับลูกแม็กเป็นลูกแม็กที่2นะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้ทำการขยายลูกตัด แต่งช่อขยายลูกไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้นะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับกับการตัดแต่งช่อองุ่นพันธุ์สายพันธุ์ไซมัสแคทนะครับไซมัสแคท นะครับก็คงไม่ยากนะครับปรับเอาไปปรับใช้นะครับของที่สวนจะใช้เป็น องุ่นพันธุ์ไซมัสแคทที่เราจะใช้แค่ประมาณ1คืบนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตที่เยอะที่สุดนะครับไม่ได้เน้นคุณภาพมากเกินไปนะครับแต่ที่เขาทำองุ่นคุณภาพเขาจะไม่ตัดแต่งลักษณะนี้นะครับเขาจะตัดแต่งเพื่อให้ได้คุณภาพเขาจะทิ้งไว้แค่ประมาณ ช่อดอกเขาเนี่ยเขาจะทิ้งไว้ประมาณแค่ประมาณ6เซนนะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อให้ได้องุ่นลูกองุ่นที่มีขนาดโตเท่ากันนะครับในคุณภาพทั้งหมดนะครับแต่ของเราจะเน้นปริมาณนิดนึงนะครับก็จะให้ได้หนึ่งช่อเนี่ยจะให้ได้ประมาณสัก30ลูกนะครับ30ลูกให้ติดลูกประมาณ30ลูกนะครับเดี๋ยวเรามาตัดแต่งรอบที่2อีกรอบนะครับอาจจะต้องมีการนับจำนวนลูกองุ่นในแต่ละ ช่อแต่ละพวงนะครับว่ามีขนาด เยอะเกินไปไหมนะครับเพราะถ้าเยอะเกินไปองุ่นก็จะแย่งอาหารกันนะครับลูกก็จะไม่โตนะครับเราก็จะให้องุ่นของเราแต่ละช่อเนี่ยไม่เกิน30ลูกถึง40ลูกนะครับ เพื่อให้ได้ปริมาณและน้ำหนักที่ น่าพอใจนะครับแต่ถ้าหากเราทำองุ่นคุณภาพ เขาจะเน้นที่ ขนาดของลูกนะครับขนาดของลูกแล้วก็ความสวยงามของช่อ ความสวยงามของพวงองุ่น นะครับเพื่อให้สามารถได้ราคาที่สูง นะครับเพราะนั้นที่สวนจะไม่ทำลักษณะนั้นนะครับเราจะทำลักษณะที่เป็นองุ่นที่มีปริมาณเยอะพอสมควรแต่จะขายในราคาที่ ลูกค้าเราสามารถจับต้องได้ นะครับไม่สูงจนเกินไปนะครับเพราะปกติแล้วในตลาดเนี่ยพันธุ์องุ่นคุณภาพของพันธุ์ไซมัสแคทเนี่ยฮะจะมีราคาตั้งแต่600กิโลละ600บาทถึง 1,000 บาทนะครับ แต่ในสวนของเราจะไม่สามารถที่จะขายได้ถึงขนาดนั้นนะครับไม่งั้นไม่มีลูกค้านะครับ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมแล้วก็สวนองุ่นวรสุธาได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ